ลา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 โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อน้องสั่งฟู้ดแพนด้าไปแล้วค่ะ
รถเป็นไรวะเนี่ย โอ้โห
เออน้องเขาสั่งฟู้ดแพนด้าไปละ
เป็นตำรวจเนี่ยมัน ใบขับขี่จะเอาทำไมเป็นไรหรอก ไม่มีใบขับขี่แล้วก็ขับรถได้เป็นไรหรอก จะตำรวจจับไหมนะมีใบขับขี่มาขับรถโอ้ยข้ามเลนไปข้ามเลนมา ลุงม้าครับลุงม้า คุยกับม้า ขอเช่าบ้านหน่อยครับบ้านนี้อยู่ได้กี่นาทีอยู่กี่วันเหรอครับ ก่อนหนึ่งคลิปอันนั้นล้านฮะคลิปเดียวจะย้ายบ้านเหรอคลิปเดียวให้อยู่แล้วเหรอครับใช่ทำไมเหรอ ก็ได้
เฉยๆว่าหนู
แค่คลิปเดียว โถ น้องบ้านหลังนี้
ต้องคัดของคนก่อนพวกอะไรดี
ไหนดูบ้านแป๊บ
ต้องทำเป็นอัลบั้มเนาะ
วันนี้เพื่อนเมลไปไหนไม่รู้ไปวันนี้เพื่อนเมลไปต่างจังหวัด ไม่มา ก็เลยแบบไม่มีใครเล่นด้วยเลย โอ้โหบ้านสลูเลย นี่อันนี้ที่นอนฉันจะจองที่นอนนี้ส่วน เพื่อนเมล เราจะให้นอนบนนี้แล้วกัน เราก็งงอะว่าทำไมต้องมีใบขับขี่ด้วยอะ ไม่มีใบขับขี่ก็ขับรถได้ปะล่ะแป๊บนึง ทำไมฉันเสกรถไม่ได้ นั่นละ ใบขับขี่ไม่มีมาขับรถเขาจะจับไหมเนี่ย เป็นตำรวจก็คือไม่มีใบขับขี่ก็ไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่จับหรอก คิดว่าใครจะจับหรอ ไว้รถ นี่เขาให้ความเร็วมา50แล้วปรับ55เลย มาไม่สนครับ ความเร็วที่เขาต้องหมดให้ในเกมนี้ก็50แต่ผมเอา55ของความเร็วเกินขนาดไม่เป็นไรหรอก เป็นตำรวจทำอะไรก็ได้ไปจับโจรนะ อยากเติมน้ำมันนะปั๊มน้ำมันอยู่ไหนวะเนี่ย ปั๊มน้ำมันอยู่ไหน แถวนี้เปล่า ลองหาปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันไว้ โอ้โหโอ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย ขับยากเนาะรถนี่ ต้องไปเอาใบขับขี่ปะเนี่ยโอ้ยโอ้ยตายละ ยังไม่ได้สอบขับรถเลย ยังไม่ได้สอบใบขับขี่เลยนี่นะ โอ้ยไป นางงานปั๊มน้ำมันอยู่นี่เองโอ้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  เฮ้ย โอ้โหรถพังเลยนี่ ไปละเดี๋ยวมีคนด่า ไปเฮ พอครึ่งถังพอ ไม่ถึงครึ่งถังซ้ำมาเมื่อกี้ ล้างรถหน่อยดีกว่าล้างรถล้างรถล้างรถไว้ โอ๊ย ยากจังเลยขับรถเนี่ยอย่าติดอย่าติดอย่าติดโอ้โห อย่าติดอย่าติดอย่าติดเออเคย เปิดของเขาทิ้งไว้ด้วยโอ้โหเร็วจริงๆตำรวจเราไม่เป็นไร เป็นตำรวจไม่มีใครว่าหรอกไม่มีใครกล้าว่าด้วยซ้ำอ่ะเออใครว่าจับเข้าคุกหมดอ่ะ เออมีอะไรเปล่าเอ้ย ช่วยด้วย เอ๊ไปไม่ได้ อยากกลับบ้านแล้วโอ้โหบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย บ้านตัวอยู่สายโอ๊ยโอ๊ย โอ้โห โอ๊ย เฮ้ไม่ใบขับขี่ เขาจะว่าเราหรือเปล่าวะเนี่ยไปแล้ว เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรนักหนาวะเนี่ย บ้านเราอยู่หน้าสถานีตำรวจสถานีตำรวจอยู่ไหนอะ สถานีตำรวจ สถานีตำรวจอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้มั้ง เฮ้ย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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหข้ามเลนโอ้โห ข้ามเลนด้วย นี่ไงบ้านเราอยู่แถวนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ทำไมรถมันขับยากอย่างเนี้ย ถึงบ้านแล้วเฮ้ยเฮ้ยลุงลุงลุง ติด ขอยืมที่จอดนะจ๊ะ เขาไม่ว่ามั้ง เข้าบ้านละ ง่วงนอนดีกว่า ขึ้นไปขึ้นไป เข้าห้องน้ำแป๊บ อย่านั่ง เดี๋ยวค่อยเซ็นเซอร์แล้วกันผมเลย เดี๋ยวค่อยเซ็นเซอร์ไปละ
ป้ายังรู้ว่าร้านหม่าล่าปิด
ลาลาลาโอ๊ยโอ๊ยไว้
เอวมาย่า
เดี๋ยวค่อยนอนแล้วกัน6 โมงเย็นอยู่เลย ไหนขอเล่นคอมหน่อยสิ ว้าเปิดเครื่องด้วย นี่คอมคุณเมลนี่คอมเพื่อนเมลนี่คอม <laughs> อะไรครับเนี่ย มีช้อปปิ้งด้วย เอ้ย ตะวันรัตจ็อบ งานผมไม่เสร็จ โอ้ยแฮกเกอร์มีข่าวแฮกเกอร์โอ้ยสนุก โอ้ย โอ้ย เย้ อาชเปเฮอาชเปเฮ กี่โมงแล้วเนี่ยอ๋อ1 ทุ่ม เกือบจะ2 ทุ่มละเร็วจัง
แสงสวยอยู่นะ
ตัวอะไรวันเนี้ย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ ตี 1สวยละนอนดีกว่า จะนอนดีไหมเดี๋ยวจะไป เที่ยวกลางคืนดีวันนี้ไปขับดีไหม
ไปขับดีไหม
ไปขับดีกว่า วะ
เอาวิญญาณแค่สองใบก็
ไปขับดูดิ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวบ้านรถตู้ เขาเปลี่ยนบ้านเหรอ ไม่รถตู้หายเสกใหม่
โอ้ย
นี่
โหอย่าพูดคำว่าอย่างนั้นเหลือ ก็กดเอากดเอา
เส ก
แม่ก็แค่อยาก
ไปสเปเฮสวัสดีตำรวจ ไอ้เนี่ยชนเลยไอ้หมาใครไม่รู้โอ้ยสวัสดีครับลุงม้าลุงม้าอยู่ตรงนี้นี่เอง ลุงม้า สวัสดีครับ นี่แน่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 
เขาไปเทียบเปิดอย่างนี้เลย
นี่แน่
ถ่ายกับเมียถ่าย
นี่แน่
โอ้ยรถเสกสีเลย
ไปขับละกันวันนี้
ไม่ถ่าย
อัชเปเฮ คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจอันนี้ขับหรือเปล่า
แล้วเข้าสวยนี่นะจะไปถึงได้หรอ
อันนี้ไม่ใช่ขับนี่ นี่มาร้านเกมโอ้ไอติมอยากไปไอติมจังเลย ปลาเบอร์กัมก็มี น่าอร่อยจัง แล้วนี่มันอะไรอ่ะ โอเค กลับละ รถตู้ รถมานี่ รถ มานี่มา รถตู้ใช่ไหมโอเค ป้าชื่อบักคำใหญ่ใช่ตัวชื่อบักคำใหญ่ ย้ายเมืองมาเมืองนี้ดีมากเลย
เออ
ไปนอนละง่วง เปิดไซเรนหน่อย
ไปนอนไปง่วง
เปิดไซเรน อะฮิอะฮิ
ไหน
เฮ้ยคุณมาก๊อปปี้บ้านผมอย่างนี้ไม่ได้ผมจะแบนบ้านคุณให้ดูเลยนี่ ว่านอนดีกว่า ฮะ ตี 4แล้วเหรอยังไม่ได้นอนเลย โอ้ตี 4แล้วตรงนี้ตี 4นอนแล้ว